สวัสดีครับคุณเบนซ์วันนี้เรามาทำอะไรเนี่ย
วันนี้ผมมาบริจาคเลือดครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ Samyan mitrtown ไปทำอะไรครับ
นั่นน่ะสิไปทำอะไร ต้องดูสภาพทีมงานกัน
หนูไม่ไหว
อันนี้คือสภาพ9โมงนะ9โมงแล้วคือ11โมง
มาบริจาคได้เสื้อด้วยครับ
อ๋ออันนี้ซื้อใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่บ้านไม่มีเสื้อใส่ครับ
อ๋อบ้านไม่มีเสื้อใส่โอเค
ใช่ครับมาเอาเสื้อฟรีครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Samyan mitrtown กันเลยดีกว่าไป จะไป แตะมา
มาจาก สยามอะ
มาบนคลอง
หนูจะตายกลางทาง
มันเป็นการ
ครับผม
ออกกำลังกายไหมขอบคุณคัรับ
ขอบคุณคร บ ย่างไปทางนี้
เฮียครับ
เราจะไปกัน Samyan mitrtown นะครับวันนี้
ก็วอล์กทั้งวันอ่ะวันนี้ไม่มีอะไรโอ้ก็ดูสภาพน้องนี่น้องชิวเยี่ยอย่างชิวอ่ะเดินไปไหน
สยาม
วีสยามเองโอ้ยดูไอ้เบนซ์นี่หัวเกรียนเลยเนี่ย
ผมตัดผมแล้วครับตัดผมแล้ว
อ๋อดูเป็นคนเนาะ
ใช่ครับผม
วันนี้เราจะมาแบบ walk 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 เท่านั้นไม่มีคำว่าขึ้นรถอะไรทั้งสิ้น
มีคำว่ารันครับ เราจะ walk ครับ walk แปลว่าเดินครับ
walk ทั้งนั้น
ใช่ครับเราไม่ run นะครับ
ไม่เล่นมุกไหนว่าแบบเดินชนเสาอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับ ตอนนี้ยังไม่มีมุกอะไรครับผม
เดี๋ยว walk walk ไปก่อน ไปตัด เฮ้ยเขาทำอะไรกันเนี่ย
ครับ วันนี้นะครับ เราจะมาถ่ายรูปแก้วิชาถ่ายภาพ แต่เพื่อนบอกว่า Samyan mitrtown ใช่ไหม
อ่ะ
ดูคนครับ
นี่แหละที่ถ่ายงานแก้ <laughs> ดูเดือดดูเดือด
คุณดูคนก่อนครับคุณจะถ่ายยังไงอะครับตอนนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับแค่ let's go.
เอาละครับวันนี้เป็นไงบ้าง สำหรับ Samyan mitrtown นะ
ร้อนครับ ร้อนครับเมื่อกี้ไม่ถ่ายเบื้องหลังอะครับ
รู้สึกว่า เราไม่ได้ถ่ายคนเลยนะเราถ่ายแต่สาวอย่างเดียวเลยเราไม่ได้เน้นใครเลยนะเบนซ์
เราไปที่ไหนต่อครับ
เฮ้ยเรารีบเปลี่ยนเรื่องเลยนะไวจริงๆโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ Samyan mitrtown ครับไป
Anabolic beat.
บอกแล้วว่าที่นี่มันพิสดารและพิลึกที่สุด
ไหนคาราโอเกะครับไหนคุณบอกสยามคาราโอเกะ
บาบอที่นี่มาบุญครองรู้ว่าตรงนี้ตรงไหนไม่มีใครรู้หรอกบอกเลยต่อให้เท้าไม้ตายที่นี่คุณจะไม่มีวันได้เข้าผมบอกเลยที่นี่นะ
ใช่หรือเปล่าคุณคุ้นไหม คุณคุ้นไหม
เอ
เห็นใครไหมคุณ คุณเห็นใครไหม
นี่แก่บ้านเลยจ้ะ แล้วแต่นี้คือช่วงที่แบบว่าเป็นช่วงที่แบบไม่ปรับปรุง
ใช่เราพามาสำรวจแบบเขาเรียกบุกเบิกนี่ป้ายที่ร้านไม่มีนะเรามาบุกเบิกก่อน
จริงๆที่นี่เขาห้ามเข้าโอเคก่อน